ฉันมันวัยชราหกสิบห้าเขาแล้ว
เต้นเต้นเต้นกันไหมลง
เธอว่า
เต้นเต้นเต้นกัน
What happened? Six of the hostages went out a back exit. Where are they?
For this are bicycles.
Deliver the six bikes, provide them with maps.
Does not know nothing until he steals it from the guy on the ground, and that's me.
Rules of the day. The car gets immobilized, starts shooting, nobody gets traded, everybody dies. Same as every day? You got it.
Yeah, yeah. Central Intelligence, agent no morals, professional.
สำหรับใครหลายๆคนที่ชอบดูซีรีส์หรือภาพยนตร์ดังจากต่างประเทศจำพวกหนังฮอลลีวูดแล้ว ต้องรู้สึกคุ้นเคยกับหน่วยงานที่มีชื่อว่า ซีไอเอ กันอย่างแน่นอน ซึ่ง ซีไอเอ นั้นเป็นคำที่เราคุ้นชินกันมาตั้งแต่เด็กยันโต ถึงแม้จะรู้จักกันมาอย่างยาวนาน เหมือนญาติสนิทกัน แต่ว่าน้อยคนจริงๆ ที่จะเข้าใจความหมายของหน่วยงาน ซีไอเอ แบบถ่องแท้และเข้าถึงลึกถึงแก่นแท้ของมัน ดังนั้นวันนี้ลุงลุง Uncle Channel จะพามาทำความรู้จักกับหน่วยงานชื่อดังที่พวกเรานั้นคุ้นเคยกันดีกว่าว่าจริงๆแล้ว ซีไอเอ คืออะไร เป็นหน่วยงานที่ทำงานสกปรกให้กับรัฐบาลเมืองลุงแซมจริงหรือเปล่า ซึ่งก่อนจะรับชมนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปสืบค้นขุดคุยพูดคุยคุยเคลียร์สกิดติ่งกับหน่วยงาน ซีไอเอ กันเลย Let's go
Yeah, yeah. Central Intelligence, agent no morals, professional and technical.
ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ สิบเก้า ประธานาธิบดีอับราฮัมลิงคอล์นมีสายลับคนสำคัญที่ชื่อว่าอลัน พิงเกอร์ตัน ก่อตั้งหน่วยงาน Federal Secret Service ในช่วงสงครามกลางเมือง นับว่าเป็นหน่วยงานสายลับหน่วยแรกของสหรัฐอเมริกา ล่วงเลยมาจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามในแปซิฟิกนั้นทวีความรุนแรงมากขึ้น และเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์ถูกถล่มจากกองบินกามิกาเซ่ของกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งนั่นได้สร้างความเสียหายต่อสหรัฐเป็นอย่างมาก และในปีถัดมาสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดตั้งหน่วยข่าวกรองและหน่วยปฏิบัติการสายลับอย่างจริงจังในนาม โอ เอส เอส หรือชื่อเต็มคือ Office of Strategic Service ในสมัยประธานาธิบดี ธีโอดอร์ แฟรงคลิน รูสเวลต์ โดยภารกิจของ โอ เอส เอส นั้น คือการปฏิบัติงานเป็นหน่วย Underground หน่วยใต้ดิน หลังแนวรบของข้าศึก ซึ่งเป็นที่ลือกันว่าการลอบสังหารจอมเผด็จการอย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในหลายต่อหลายครั้งนั้น เป็นปฏิบัติการของหน่วยงาน โอ เอส เอส นี่เอง โดยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้นนะครับ ข่าวกรองพื้นฐานจากหน่วยข่าวกรองต่างๆของสหรัฐอเมริกา มีความซับซ้อน และมีความขัดแย้งของข่าวสารเป็นอย่างมาก และสุดท้ายนะครับก็เป็นเหตุให้พี่ยุ่นปีญี่ปุ่นของพวกเราเนี่ยได้ส่งฝูงบินกามิกาเซ่เข้ามาโจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ในปีคศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เรียกได้ว่าโจมตีกองทัพสหรัฐแบบสายฟ้าแลบกันเลยทีเดียว โดยในปีพศ สอง พันสี่ร้อยแปดสิบหก นายพลจอร์จอาร์มสตรองและนายพลเรือเทรนต์ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนของลิเวอร์พูลนะครับ โดยทั้งสองนายพลนี้นะครับผมเขาทำงานอยู่ในสำนักงานข่าวกรองกองทัพเรือ และนายพลวิลเลียมโดโนแวนผู้อำนวยการสำนักงานบริการยุทธศาสตร์ มีความตกลงปลงใจที่จะสถาปนาหน่วยข่าวกรองเจนิสขึ้น ซึ่งหน่วยนี้เป็นต้นแบบของ ซี ไอ เอ ในเวลาต่อมา หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนั้นนะครับ หน่วย โอ เอส เอส ก็ได้ยุติภารกิจลงเมื่อสงครามร้อนยุติลง ต่อมาก็ได้เกิดสงครามเย็นขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ เจ็ดสิบ ถึงต้นปี แปดสิบ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซี ไอ เอ ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมานั่นเอง โดย ซี ไอ เอ นั้นย่อมาจาก Central Intelligence Agency ถ้าจะให้แปลกันตรงๆแล้วเนี่ยนะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็จะได้ความหมายดังนี้เลยนะครับ ซึ่งก็คือ Central ส่วนกลาง Intelligence ข่าวกรอง และ Agency หน่วยงาน เมื่อนำทั้งสามคำมาผสมรวมกัน ก็จะได้ความหมายในภาษาไทยว่า หน่วยงานกลางข่าวกรองประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับการเรียกให้ถูกต้องตรงตามความหมายที่แท้จริงนะครับ ก็คือหน่วยสืบราชการลับแห่งสหรัฐ โดยจุดมุ่งหมายหลักของ ซี ไอ เอ นั่นก็คือการสืบค้นข้อมูลข่าวกรองข้อมูลลับๆในต่างประเทศ เน้นหนักไปทางการทหารอันส่งผลต่อความมั่นคงของสหรัฐนั่นเอง โดยประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมน มีจุดมุ่งหมายหลักในการจัดตั้งขึ้นเพื่อสืบค้นข่าวกรองด้านการทหาร ข้อมูลลับในต่างประเทศที่จะส่งผลต่อความมั่นคงของชาติและบ้านเมือง โดยสำนักงานใหญ่ของ ซี ไอ เอ นั้นตั้งอยู่ที่เมืองแลงลีย์รัฐเวอร์จิเนีย โดย ซี ไอ เอ นั้นได้ถูกจัดตั้งขึ้น และเริ่มปฏิบัติงานอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบแปด กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และเริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดย ซี ไอ เอ นั้นได้รับมอบความรับผิดชอบต่อจากงานของโครงการเจนิส แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมสำหรับหลายคนเนี่ยที่เคยได้ยินคำว่าข่าวกรอง ข่าวกรอง แล้วก็ข่าวกรองเนี่ยอาจจะงงว่าเอ้ยข่าวกรองเนี่ยมันคืออะไรวะใช่เครื่องกรองน้ำหรือเปล่าทุยไม่ใช่ ความหมายของข่าวกรองนั้นนะครับผมหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจหรืออาจจะยังไม่เก็ตนะครับว่าเอ้ยมันคืออะไรกันแน่วะโดยข่าวกรองนะครับผมก็คือข่าวที่มีความสำคัญนะครับเป็นเรื่องลับๆของแต่ละประเทศ ซึ่งการจะได้รับมาซึ่งข่าวสารนี้นะครับผมต้องไม่ใช่วิธีการปกติ แต่เป็นการได้ข้อมูลมาอย่างลับๆจากคนหรือเทคโนโลยีพิเศษและวิธีอื่นๆและประเด็นสำคัญก็คือเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ แต่ละฝ่ายก็มีหน้าที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง นักวิเคราะห์ทางการทหาร ให้ความสนใจด้านการทหาร กลวิธี ยุทธศาสตร์ เทคโนโลยีต่างๆ ค้นคว้าวิจัยสรุป ประเมินด้านอาวุธสงคราม และความสามารถทางการทหารของชาติอื่นๆ สอง นักวิเคราะห์การเมือง วิเคราะห์สภาพทางการเมืองของทุกประเทศทั่วโลก และรวมไปถึงนโยบายของรัฐบาลในแต่ละประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะจ๊ะ สาม นักวิเคราะห์ความเป็นผู้นำ ประเมินผู้นำชาติอื่นทั้งด้านการเมือง เศรษฐศาสตร์ ทหาร เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ สังคมวัฒนธรรม และนี่นั่นเองนะครับ ก็เป็นเสมือนกับกระดูกสันหลังที่ช่วยให้รัฐบาลสหรัฐทำความเข้าใจในประเทศต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้น สี่ นักวิเคราะห์ต่อต้านการก่อการร้าย ทำการประเมินกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงทั่วโลก เน้นวิธีการทำงาน แรงจูงใจ รวมไปถึงแผนการทำงานในอนาคตของผู้ก่อการร้ายในแต่ละประเทศนั่นเอง ห้า นักวิเคราะห์การคุกคามต่อต้านข่าวกรอง ประเมินควบคุม และวิเคราะห์หน่วยงานข่าวกรองต่างประเทศ ที่พยายามสืบหาข้อมูล หรือล้วงความลับบุคคลสำคัญในสหรัฐอเมริกา หก นักวิเคราะห์ด้านเศรษฐศาสตร์ วิเคราะห์นโยบายเศรษฐกิจของประเทศอื่น รวมถึงสภาพทางการเงิน และต้องมีความรู้ในภูมิภาคนั้นๆ เป็นอย่างดี เจ็ด นักวิเคราะห์อาวุธ ประเมินด้านความปลอดภัยของชาติ อันเกี่ยวข้องกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ โดยต้องใช้ความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคนิคต่างๆ เข้ามาช่วยเพื่อความราบรื่นในการทำงาน ซึ่งเพื่อนๆนั้นนะครับผมก็คงจะพอเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่าในหน่วยงาน ซี ไอ เอ เนี่ยเขาทำงานกันแบบโคตรลับขนาดไหนนะครับเพราะแม้แต่จำนวนเจ้าหน้าที่ทั้งหมดใน ซี ไอ เอ นะครับก็ไม่มีใครบนโลกนี้เนี่ยรู้แบบเป๊ะๆแน่นอนหรอกครับว่ามีกี่คนกันแน่ และสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ต้องการจะเป็น ซี ไอ เอ นั้นต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เรียนจบอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ หนึ่ง Military Analyst นักวิเคราะห์ทางการทหาร โดยสำหรับ Military Analyst นั้นนะครับผมต้องมีคุณสมบัติเรียนจบด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รัฐศาสตร์ หรือประวัติศาสตร์ทางการทหาร สอง Political Analyst นักวิเคราะห์ทางการเมือง คุณสมบัติเรียนจบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รัฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ความปลอดภัยของชาติ ภูมิศาสตร์ มนุษยวิทยา การเมือง การเปรียบเทียบ และการใช้ภาษาที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคนั้น ที่จะทำงานได้เป็นอย่างดี สาม Leadership Analyst นักวิเคราะห์ความเป็นผู้นำ คุณสมบัติเรียนจบด้านจิตวิทยา จิตวิทยาการเมือง สังคมวิทยา มนุษยวิทยา และต้องมีความสามารถในด้านงานวิจัยเป็นอย่างดี สี่ Counterterrorism Analyst นักวิเคราะห์ต่อต้านการก่อการร้าย โดยคุณสมบัติของเจ้าหน้าที่แผนกนี้นะครับผมต้องมีคุณสมบัติเรียนจบด้านกิจการระหว่างประเทศ ความปลอดภัยของชาติ โดยหากมีความรู้หรือเชี่ยวชาญในประเทศแถบตะวันออกกลาง และเอเชียใต้นั้น จะได้รับพิจารณาเป็นพิเศษจาก ซี ไอ เอ อย่างแน่นอน ห้า Counter Intelligence Threat Analyst นักวิเคราะห์การคุกคามต่อต้านข่าวกรอง สำหรับแผนกนี้นะครับผมคุณสมบัตินั้นเรียนจบด้านกิจการระหว่างประเทศ ความปลอดภัยแห่งชาติ รัฐศาสตร์ หรือวิศวกรรมไฟฟ้า และมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะอันแยบยลและหาตัวจับยาก หก Economic Analyst นักวิเคราะห์ด้านเศรษฐศาสตร์ คุณสมบัติเรียนจบด้านเศรษฐศาสตร์ การเงิน การจัดการธุรกิจ การจัดการระหว่างประเทศ หรืออาชญากรรมทางการเงิน และต้องมีความสนใจในด้านการเงินระหว่างประเทศเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ Economic Analyst และสุดท้าย Weapon Analyst นักวิเคราะห์อาวุธสำหรับเจ้าหน้าที่แผนกวิเคราะห์อาวุธนี้นะครับผมต้องมีคุณสมบัติเรียนจบด้านวิศวกรรมการบิน วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมนิวเคลียร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ชีววิทยา และชีวเทคโนโลยี และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของ ซีไอเอ เลยนะครับ นั่นก็คือภาษา เพื่อนๆนั้นต้องเก่งภาษาอังกฤษในระดับดีเยี่ยม และหากมีความเชี่ยวชาญในภาษาที่สาม จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ เช่น ภาษาจีน รัสเซีย อาหรับ เป็นต้น และหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ เมื่อเราได้ทำงานกับ ซีไอเอ แล้ว ก็ห้ามบอกคนอื่นด้วยนะครับว่าเราเป็น ซีไอเอ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่แม้แต่พ่อแม่หรือคนรอบข้างเราอาจจะไม่รู้ว่าเราทำงานให้กับ ซีไอเอ นั่นเอง โดยสรุปสั้นๆแล้วนะครับผมงานหลักของ ซีไอเอ เนี่ยก็คือการเก็บข้อมูลจากภายนอกจัดการปัญหา และวิเคราะห์สถานการณ์โลกอย่างลับๆ โดยว่ากันว่า ซีไอเอ นั้นมีคุกลับอยู่ในทุกประเทศ ไม่เว้นแม้แต่สยามเมืองยิ้มประเทศไทยของเราด้วยนั่นเอง และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยงาน ซีไอเอ และ โอ เอส เอส หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Uncle Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรโปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Uncle Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, yeah. Central Intelligence, agent no morals, professional and technical, behavior unethical. Multiple women gargle my testicles, drink shaken, I stir, double deal, flip a few birds.
You need to set up on your end. I'm bringing him in.
My life's fucking incredible, country to country.
I know what you did. We got a problem.
As long as he's out there, he's a threat.
อย่าลืมติดตาม Uncle Channel ช่องลุงลุงของหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ